สองร้อยแปดสิบตัวใหญ่
อันนี้สองแปดสลิดสองแปด สองแปด
ๆสองร้อยแปดสิบ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตาไม่ดีเฉยๆหูยังดีอยู่
อันนั้นปลาดุกเหรอนะ
จ้า
ปลาช่อนพี่เนี่ย
ปลาช่อนสามตัวสี่ตัว สามสี่ตัวโล
เอาจะก
โอ้คุมละสามสี่ตัวโลเนี่ย
อืม
ผมเอาสองตัวเลยไหม
ได้ เลือก
สองตัวก็ครึ่งโลนะ <laughs> จุโลหน่อย
ดูกิโลตรงๆบ้างเดี๋ยว
สองตัวครึ่งโล เป๊ะเลยเนี่ย
ร้อยห้าสิบจ้า
โอ้แน่นอนเลย
ตัวใหญ่คุ้ม
เราซื้อไปน้
สลิดมันก็
ำราคาเดียวกันไหมเหรอ
คนละราคา
เหรอ
สลิดถูกกว่า
ช่อนถูกกว่าเหรอ
ปลาช่อนปลาสลิดถูกกว่า
เหรอ
ผมเอาตังค์มาให้
จ้า
เบลอเบลอเบลอ
สามร้อยจ้า สองตัวครึ่งโล
มาใครถูกฮานอยฮาลาวอ่ะมาซื้อเนี่ย ถูกหวยฮาลาวอ่ะ
อืม ใครถูกหวยมา
ตัวเบลอเลย
สองตัวครึ่งโลร้อย ห้าสิบคุ้มเห็นไหมไม่ต้องไปนั่งทำให้มันนั่น
ทำเองเหรอ
ทำเองรับปลาสดก็มาทำเอง
อ๋อ รับไปจากไหนบ้างเนี่ย
รับมาจากคลองด่าน
อืม เอาเรามาชำแหละเองอะไรเองนี่เหรอ อืม นี่ก็เริ่มทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย เอาไหมสักครึ่งโลไหม
ไม่เอาผมทอดอยู่นะผมไปหวานมา
อืม
กินวันนี้น้อย
อืม
ไม่น้อย ยำเนาะ
มะม่วงสักลูก
ฮะ
ยำแต่มะม่วง
เออม่วงเป็ดเปรี้ยวๆแล้วพริกซอย จะอร่อยข้าวสวยร้อนๆอืม
ต้นหอม
อะไร ขายปลาอยู่มาทำ กินอะไรลุง กับแก้มเหรอ ยังไงเนี่ยพี่ดะนั่งอยู่น่ะ อ่าทุกคนเนี่ย ใครอยากกินมาติดต่อเด้อเนี่ยเดี๋ยวฝากขายให้ แชทมา ซื้อกับผมได้ราคาถูก ค่านี้หน้าด้วย
ซื้อเข้ามา
อ่าอยากซื้อมาติดต่อทักแชทผมมาเด้อ เป็นพ่อค้าขายปลาสลิดเลยเนี่ย ปลาสลิดบางบ่อจ้าเนี่ย โอเคครับ